เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า เอาละ เราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าสมาธิเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่เราก็เคยได้ยินบอกสมาธิทำให้ใจสงบ แต่อย่างประสบการณ์ของคนที่นั่งแล้วเนี่ยมันสงบไหม มันจริงๆแล้วมันก็ยังไม่สงบใช่ไหม มีความคิด แทรกเข้ามา เป็นระยะระยะ หรือไม่ก็ใจลอยใจเผลอไป บางทีก็อยากจะ ขยับตัวอยากจะ ทำให้ตัวเอง มีความสะดวกขึ้น คราวนี้สมาธิมันก็ไม่เกิดแล้วถ้าเราขยับตัวบ่อยๆ อันนี้ในส่วนของ การทำสมาธิเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ การฝึกทักษะ เวลาเราจะทำอะไรให้เราชำนาญเนี่ย มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ ความคุ้นเคย ทำบ่อยๆไม่มีอะไรทำปุ๊บปั๊บแล้วทำได้เลยล่ะ ถ้านักเรียนย้อนกลับไปในอดีตที่เราเล็กๆนะหรือว่าเราเห็นน้องเราเนี่ย ฝึกเขียน กอไก่เนี่ย บางทีเราต้องไปคอยจับให้เขาเขียน มันก็ยังไม่ตรงนะ เขียนก็ยังไม่สวย ใช่ไหมหรือว่าเราโตขึ้นมาแล้วนะ เราฝึกขี่จักรยาน ใคร ขี่จักรยานเป็นแล้วบ้าง ไหนช่วยยกมือหน่อย จักรยานนะ คือจักรยานนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเราหยิบจักรยานมาแล้วเราก็ เริ่มต้นขี่มันก็จะขี่ได้เลยใช่ไหม มันก็ต้อง ก็ยอกก็แยกก็ยอกก็แยกมีคนช่วยจับบ้างอะไรบ้าง บางทีก็ล้มทำคนเดียวก็ล้มบ้าง ก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่ทำไมเราไม่เบื่อล่ะ ใช่ไหม เพราะเรามีความมุ่งมั่นใช่ไหม มีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นว่า เราจะขี่จักรยานให้เป็น เราก็ ไม่ท้อถอย บางทีก็เข่า เป็นแผลบ้างศอกเป็นแผลบ้าง ล้มลงไป แต่มันก็ ไม่ท้อถอย อันนี้คือลักษณะ ของความเพียรด้วยนะก็เรียกว่าความเพียรความมานะอดทน และมีความมุ่งมั่น ในการไป ให้บรรลุผลสำเร็จ การทำสมาธิก็เหมือนกัน มนุษย์เนี่ยเรียกว่าแทบทั้งหมดเนี่ยไม่คุ้นเคยกับเรื่องของสมาธิ น้อยคนมากเลยที่จะมานั่งหลับตา ดูใจตัวเอง โดยทั่วไปเราก็จะ คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้นะคิดไปที่คนอื่นคิดไปที่ที่อื่น คิดไปที่เรื่องอื่น แต่เรื่องใจของตัวเองเนี่ยไม่เคย มันสังเกตดูเลยว่าเอ้ยใจเราเป็นยังไงนะ เมื่อเราไม่คุ้นเคยเนี่ย พอมานั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า มันฝืนธรรมชาติ มันฝืนธรรมชาติแต่ถ้าเรานึกดูนะ ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่นะ ต้อง9 เดือนนะ เรา ขดตัวอยู่เนี่ยเราน่าจะเมื่อยไหม ใช่ไหมอยู่ในอิริยาบถเดียวเนี่ย มันก็ไม่สบายหรอกนะ ถ้าสังเกตดูเวลาเขาถ่ายวิดีโอมาเวลา เด็กเริ่มโตเนี่ยมันก็จะถีบ ใช่ไหมขาก็จะ ขยับก็คือมันก็คงจะเมื่อยแล้วล่ะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไง คราวนี้ในเรื่องของการที่เรา ทำสมาธิเนี่ยต้องใช้ความอดทนมาก คราวนี้เราเริ่มไม่ต้องนาน ให้มันคุ้นเคยก่อน ประมาณสัก15 นาทีนั่งหลับตาประมาณสัก15 นาที จริงๆก่อนเรียนเนี่ยนะ หรือว่า ก่อนชั่วโมงเนี่ย ถ้าคุณครู นำให้พวกนักเรียน นั่งหลับตาสัก2 นาที 2 นาทีก็แป๊บเดียวนะ ประสิทธิภาพในการเรียนเนี่ยจะสูงขึ้นมานะถ้าเป็นนโยบายของโรงเรียนเลยนะก็จะได้ผล เพราะเด็กนักเรียนจะคุ้นเคย แค่2 นาทีเนี่ยอย่าง Google เนี่ยเขาให้1 นาที พนักงานเนี่ย ก่อนทำงานเนี่ยมานั่งหลับตา1 นาที ใช่ไหม อันนี้อย่างของเขาเนี่ยมูลค่าของผลิตภัณฑ์เขามันสูงมาก แค่1 นาทีเนี่ยก็มีค่านะ แต่เขาก็เจียดเวลา1 นาทีให้พนักงานเขามาตรงนี้ แล้วผลที่เขาได้คือประสิทธิภาพของงานเนี่ยมันดีขึ้น คนมีความตื่นตัวมีความพร้อมในการทำงาน อันนี้ก็พูดถึง องค์ประกอบในการหรือว่าทำความเข้าใจในเรื่องของสมาธิก่อน